กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวมณีรัฐ เขมวงค์ สมาชิกวุฒิสภา ในวันนี้ดิฉันมีข้อหารือ ต่อท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ถึงผลกระทบการดำเนินโครงการพัฒนาและฟื้นฟูเวียงหนองหล่ม อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ เวียงหนองหล่มตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำแอ่งเชียงแสน มีพื้นที่รวมกัน 14,457 ไร่ อยู่ในเขตอำเภอแม่จันและอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ท่านประธานคะ แอ่งเชียงแสนมีความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์น้ำและพืชประจำถิ่น เป็นแหล่งอาศัยของนกอพยพ จากเอเชียตะวันออก เป็นเขตอนุรักษ์ที่มีความสำคัญทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ก่อนอื่น ดิฉันอยากให้ท่านเห็นถึงความสมบูรณ์ของพื้นที่ก่อนที่จะปรับสู่การพัฒนาตามที่รัฐบาลกล่าวอ้างตามสไลด์ที่1นะคะ ค่ะ ท่านประธานคะ ด้วยมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 30 ตุลาคม 2562 ให้มีการพัฒนาแหล่งน้ำเวียงหนองหล่ม โดยมอบหมายให้คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบ ภายใต้แผนการอนุรักษ์พัฒนาและฟื้นฟูเวียงหนองหล่ม โดยใช้งบประมาณกว่า 3,880 ล้านบาท เริ่มตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2568 โดยโครงการมีการขุดลอกแก้มลิง มีพื้นที่รวมกว่า 2,500 ไร่ โดยการดำเนินงานโดยกรมชลประทาน ท่านประธานคะ การดำเนินงานดังกล่าวได้ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างมากต่อพื้นที่เวียงหนองหล่ม ทั้งกลุ่มปางควาย กลุ่มผู้หาปลา และกลุ่มผู้หาผักในหนองน้ำ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ จากภาพนะคะ ขอโทษนะคะ ขอย้อนกลับมาสไลด์ที่2ค่ะ สไลด์ที่2นะคะ ค่ะ จากภาพนะคะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ชุ่มน้ำที่เคยเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้าน เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เป็นพื้นที่เลี้ยงควาย และเป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์ของชาวบ้าน ถูกขุดลอกไม่เหลือสภาพความสมบูรณ์ของพื้นที่ชุ่มน้ำอยู่เลย และที่สำคัญนะคะ การขุดลอกครั้งนี้ด้วยความลึกของบ่อทำให้เกิดความลาดชัน และเป็นอันตรายมากกว่าคนและสัตว์จะลงไปใช้น้ำได้ค่ะ ขอสไลด์ที่3ค่ะ ค่ะ จะเป็นสไลด์ของผังโครงการทั้งหมดนะคะ ปัจจุบันโครงการยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ บ่อน้ำที่มีความลาดชัน เป็นอันตรายต่อชาวบ้านและสัตว์เลี้ยงขนาดนี้นะคะ และปัญหาของกองดินที่ถูกขุดขึ้นมาเป็นภูเขาขนาดย่อมๆ ก็ยังเป็นปัญหากับชาวบ้านมิใช่น้อยค่ะ ค่ะ สไลด์สุดท้ายนะคะ ดิฉันขอหารือต่อท่านประธานและเพื่อนสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะรัฐบาลจะมีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการนี้อย่างไรและเมื่อไหร่ ข้อที่2รัฐบาลจะจัดสรรพื้นที่ที่เราเรียกกันว่าโซนนิ่ง เพื่อการเลี้ยงควายการเพาะพันธุ์สัตว์ พื้นที่อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพและพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทำกินตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติได้หรือไม่อย่างไร ประการสุดท้ายค่ะรัฐบาลจะปรับแก้ แบบให้ลดความลาดชันของตลิ่งเป็นช่วงๆเพื่อให้คนและสัตว์สามารถลงไปใช้น้ำในบ่อน้ำได้อย่างปลอดภัยได้หรือไม่ หรือจะมีมาตรการอย่างไรมาแก้ปัญหาให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะขอบพระคุณค่ะ